สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cv.me ค่ะวันนี้เป็นวันอังคารที่ 29 สิงหาคมนะคะทุกท่านคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าดวงชะตาของแต่ละท่านเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับดวงคนที่เกิดวันอังคารวันพุธกลางคืนแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยวันนี้คุณอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลนะคะในเรื่องต่างๆโดยเฉพาะเรื่องเงินนะเพราะอาจจะมีการเลื่อนนัดกับคุณมีการผิดนัดกับคุณแต่ในเรื่องงานค่ะปัญหาอาจจะมีมาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันทำให้คุณอารมณ์เสียได้นะถ้ามีปัญหาอะไรหนักๆนะคะก็ลองปรึกษาคนรักหรือเพื่อนสนิทดูพวกเขาก็ค่ะอาจจะมีคำแนะนำดีๆให้กับคุณได้ด้วยเช่นกัน สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันเสาร์แล้วก็วันศุกร์ค่ะวันนี้นะคุณมีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่พอสมควรเลยทีเดียวละนะคะส่วนในเรื่องของการเดินเรื่องขอเครดิตหรือขอสินเชื่อต่างๆก็ยังได้ผลดีทีนี้ถ้าเกิดมีใครก็แล้วแต่กำลังติดต่อเรื่องอสังหาริมทรัพย์อยู่นะคะก็จะได้รับคำตอบที่ชัดเจนวันนี้ระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยไว้บ้าง สีมงคลวันนี้จะเป็นสีเขียวสีม่วงสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าค่ะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะประจำในรอบสัปดาห์นี้ที่จะเสริมดวงการเงินนะคะก็จะมีพระแม่ลักษมีหลวงพ่อปากแดงแล้วก็องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ ส่วนถ้าเราต้องการเสริมดวงการงานนะคะก็ให้สักการะบูชาองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะคะจะเสริมทั้งดวงการเงินแล้วก็ดวงการงานได้อย่างดีเลยทีเดียว หลวงพ่อคูณค่ะแล้วก็องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทีนี้เครื่องประดับเสริมดวงนะคะให้หาเครื่องเงินติดตัวไว้นะคะจะเป็นแหวนเงินสร้อยเงินต่างหูเงินได้หมดเลยเพราะจะเป็นแม่เหล็กที่จะนำโชคลาภมาให้กับทุกๆท่านค่ะ คนที่เกิดในวันนี้นะคะหรือเกิดในช่วงของเดือนสิงหาในสัปดาห์นี้นะทำบุญวันเกิดขอให้ทำบุญเกี่ยวกับการซื้อที่ดินค่ะหรืออาจจะสมทบทุนสร้างพระประธานก็ได้นะคะอานิสงส์จะทำให้เรามีความร่ำรวยนะคะมีความมั่นคงนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของทรัพย์สมบัติ อาหารค่ะจะใส่บาตรก็ดีถวายสังฆทานก็ดีนะคะหรือจะทำบุญก็ดีต้องเป็นอาหารที่เป็นเส้นๆนะเพราะตรงนี้ค่ะจะเป็นเคล็ดหน้าที่การงานเรานะคะก็จะลื่นไหลอย่างดีเลยนะคะแล้วก็จะทำอะไรได้อย่างยืดยาวเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายค่ะ มาดูกันค่ะว่าตัวเลขเมื่อวานเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 802 แล้วก็ 66 รอบนี้ตัวเน้นเลข2เข้ามาในหลักหน่วยบนนะคะแล้วก็เข้ามา2ตัวกลับนะคะของ2ตัวบนด้วยนะคะก็คือเลข20นั่นเอง ส่วนในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ 770 แล้วก็ 91 รอบนี้ตัวเน้นเลข1ค่ะเข้ามาในหลักหน่วยล่างนะคะแล้วก็ในชุดจับคู่อะค่ะก็เข้ามา2ตัวล่างด้วยนะคะแต่ว่าเป็นตัวกลับนะก็คือเลข 9มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันอังคารที่ 29 สิงหาคมค่ะ ในรอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะมีเลข 1 เลข 3 เลข 0 เลข 5 เลข 9 เน้นไปที่เลข 1 กับเลข 3 สำหรับชุดจับคู่ 1 2 1 4 1 6 1 7 1 8 2 3 4 3 6 3 7 3 8 3 แล้วในช่วงเวลา 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 6 เลข 8 เน้นไปที่เลข 2 กับเลข 3 นะคะ ชุดจับคู่ค่ะ 2 0 2 1 2 5 2 7 2 9 0 3 1 3 5 3 7 3 9 3 แล้วในช่วงเวลา 19.30 น.ค่ะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 9 เลข 3 เลข 5 เลข 2 เลข 1 เน้นไปที่เลข 9 กับเลข 3 นะคะ ชุดจับคู่ค่ะ 90 94 96 97 98 03 43 63 73 83 อันนี้ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลานะคะของวันอังคารเลยค่ะ ทุกท่านคะจะรักผู้เสมอนะการทำบุญการทำทานจะเสริมดวงเรื่องการเงินกับโชคลาภได้เป็นอย่างดีเลย แล้วอีกอันหนึ่งนะคะอย่าลืมนะคะ ทุกท่านใครยังไม่ได้ไปโหลดแอปพลิเคชัน MThai อย่าลืมนะคะไปโหลดแอปพลิเคชันเราจะได้ไม่พลาดในเรื่องของการใช้สีมงคล ตัวเลขมงคลหรือในเรื่องของดวงชะตาด้วยพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมีดักมีนะคะ วันนี้อาจารย์รักษ์ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภกันสวัสดีค่ะ